สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูธรเหมือนเดิมครับ วันนี้เชฟหนุ่มจะพาทำยำลูกชิ้นปลา เครื่องปรุงก็จะมีอันนี้น้ำยำเชฟหนุ่มปั่นมาแล้ว แล้วก็ อันนี้คือกะหล่ำปลีกะหล่ำปลี อันนี้เห็ด เห็ดอะไร เห็ดหูหนูขาวมั้ง หอมแดงใหญ่ แล้วก็หอมหัวใหญ่ ขึ้นช่ายหรือใบตั้งโอ แล้วก็ลูกชิ้นปลา โอเคครับ เรามาตั้งกระทะลวกลูกชิ้นทำยำกันเลยครับ น้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยเชฟหนุ่มก็จะเอาลูกชิ้นปลาลงไปลวกครับ ลวกเลยครับ เร่งไฟแรงๆเลย ยำทั้งลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ สะใจดี ลวกพอลูกให้ลูกชิ้นเด้งลอยขึ้นมาเลยนะครับ ครับผมเริ่มลอยขึ้นมาได้ที่แล้ว เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะตักใส่กระมัง ตอนแรกเชฟหนุ่มว่าจะยำทั้งลูก ดูแล้วมันน่าเกลียดเกินไป เดี๋ยวจะแบ่งตัดครึ่งเฉียงๆ ครับ เสร็จแล้วตักใส่กระมังครับ
เออนั่งร้องแม่งมือรัก
ผมพอเห็ดสุกได้ที่แล้วก็ตักไปสะเด็ดน้ำปิดแก๊สครับ หรือถ้าเกิดเราน็อกน้ำเย็นก็ได้ครับ มันจะได้ไม่เละ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน นี่ก็หั่นลูกชิ้นเรียบร้อยแล้ว เชฟหนุ่มก็จะเอาน้ำยำราดลงไปครับ โอ้โหเยอะแต่ว่าเยอะนะ ใส่ลงไปเลย รับรองจี๊ดจ๊าดสะใจ แล้วก็ใส่นี่ อุ้ยอุ้ยทับพีก่อน อะไรอะ หอมแดงกับหอมหัวใหญ่ลงไปครับ ยีๆหน่อย ให้มันละเอียดแตกๆออกจากกัน ใส่ลงไปครับ คนให้เข้ากันเลยทีนี้ ใส่เห็ดลงไปครับ กระมังใหญ่ๆ ใส่เห็ดลงไปแล้วน้ำยำก็เริ่มแห้งแล้วก็เติมไปอีกหน่อยนึง ก็ตามใจเราเลย อืม พอยำเสร็จเราต้องชิมก่อนเอ้ยพอใส่เครื่องนี้เสร็จเราต้องชิมก่อนเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะรสชาติยังไงเพราะว่ามันโดนพวกลูกชิ้นปลากับเห็ดไป ต้องชิมใหม่ โอเคเดี๋ยวชิมสักชิ้นหนึ่งสิ อืม สรุปใส่ให้หมดเลยครับน้ำยำ บีบมะนาวเพิ่มอีกครึ่งลูก ใส่อันนี้ลงไปครับนี่แช่แช่น้ำแข็งให้กรอบๆครับเขาเรียกว่ากะหล่ำปลี ใส่ลงไปครับ แช่น้ำแข็งกรอบๆนี่รับรองอร่อยแน่นอน ชามใหญ่ๆครับพี่น้องกำมังเลยอย่าเรียกชามเลยดีกว่า ตามด้วยขึ้นช่ายลงไป เมนูง่ายๆสไตล์เชฟหนุ่มภูธร โอ้ครับกำลังใหญ่ๆเลยครับ แซ่บครับผมตักใส่จานครับ ตักใส่จานสวยๆงามๆเลย กำลังใหญ่ๆ เทลงไป แซ่บมาก วันนี้จะทำคลิปสั้นๆนะประมาณสี่นาทีครับไม่ทำคลิปยาวเดี๋ยวจะเบื่อกันปะ ลูกชิ้นปลายั่วๆจ้า มืดไหมเนี่ยโอเคครับ เหลืออีกครึ่งกะละมัง เดี๋ยวไปทานกันครับยำลูกชิ้นปลาแซ่บๆยำลูกชิ้นปลาของเชฟหนุ่มเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปนั่งทานกันกับน้องๆนะครับ